เรือนไมล์อีซูซุนะครับที่ได้รับนะครับ ต่อไฟเข้าแล้วนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะ นะครับก็ อาการนะครับเดี๋ยวปิดนะครับปิดแล้วเดี๋ยวเปิด อันนี้ปิดอยู่นะครับโอเคเปิดนะครับ เข็มกวาดนะครับแต่เข็ม ความเร็วไม่กวาดนะครับมันมีกระดิกกระดิกนะครับแต่ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูนะฮะวัดรอบขึ้นนะครับ ลองความเร็วนะ ติดนะครับมันเหมือนติด เข็มความเร็วเสียนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟนะครับเดี๋ยวลองขยับเข็มดูนะครับเข็มความเร็ว อ่ามันติดนะครับตรงนี้มันติดนะไม่รู้มันติดอะไรนะครับ ก็มอเตอร์น่าจะเสียนะครับก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมอเตอร์เสร็จแล้วมาดูกันใหม่ครับ ครับอันนี้ผมเปลี่ยนมอเตอร์ ตรงเข็มความเร็วแล้วนะมอเตอร์ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อย นะครับ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวเปิดไฟเข้า เข็มกวาดนะครับอ่ากวาดเรียบร้อยนะฮะ ลอง test เข็มดู อ่าขึ้นเรียบร้อยสองร้อยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่แล้ว สี่พัน รอบ ขึ้นประมาณสองร้อยเวลาขึ้นแล้วเลขทิปก็จะเดินนะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยถ้าปล่อยเลขทิปก็ไม่เดินโอเคนะครับก็อันนี้ถือว่าซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ